ไปไป ยายยายเดินไปเอาไอ้กระปุกเนี่ยไปวาง กฎหมายกระบวนการยุติธรรมดำเนินการอย่างไรอะไรอย่างไรเออจะอโหสิกรรมไม่อโหสิกรรมให้ตาย
ก็ว่าใส่ยัวซุ
ไอ้
ต้น
มีลูกกี่คน
สี่คนค่ะ ผู้ชายหมดเลย ลิ้นกับฟันเนาะ
บ้านกับพ่อจะเข้าไปอยู่พื้นจะตังอยู่พื้นเขาฟัน
เอ้ยลิ้นกับฟัน
เมียมีซู้ค่ะนี่พันกันนี่ ความตัวถึงก็บ่มีความตัวบ่แล้วหรอก ระแวงว่าเมียตัวนี้ว่ามีซู้มีซีนี่แหละก็ทะเลาะกันเมียมีกิ๊กมีกักนี่แหละ
เราก็งามของเราอยู่ไหน
เรางามเลย รถไฟก็มีผู้เดียวเองนะ
เออเดี๋ยวกฎหมายกระบวนการยุติธรรมดำเนินการอย่างไรอะไรอย่างไรเออจะอโหสิกรรมไม่อโหสิกรรมให้ตาย
กินแต่งบ่ค่อยกินหลายแบบนี้บ่ได้กิน ปานนั้น เขามีการมีงานต่อเลยขนาดทำงานราชการอยู่
แล้วเป็นยังไง
วันนี้เขาออก ก็จะออกนี่ก็ย้อน นี่ตัวมีกิ๊กมีกักบัดนี้เนี่ยเขาคิดไปบัดนี้นะ
คิดไปเนาะ
อืม
คิดไปเอง
เขาเลยคิดไป ว่าได้โทษ
โอ้โอ้โอ้
อืมบ่ตอนนี้มันบ่ได้ระแวงมันรู้อยู่แล้ว แต่มันอดเอา
โอ
เขามีคนใหม่มันฮู้อยู่ทั้งๆที่เขาก็มากินข้าวน้ำกัน
้
อันที่สองพวก กิ๊กอันนี้ก็กินน้ำกันคนใหม่คนอย่างนี้น่ะ
คนใหม่นี่เอามากินข้าวร่วมกัน
อืม
กินข้าวน้ำกันเจอกันแกนน้ำฮู้ แต่งบ่เป็นเตือ
แล้วกิ๊กเนี่ยเป็นเป็นคนที่ไหน
อำเภอเดียวกันนี่แหละแต่คนละบ้าน
โอ้คนละบ้านแล้วเป็นยังไงครับทีแรกเขายอมรับหรือไม่ยอมรับหรือยังไง
แต่เขาก็บ่ได้ว่าเตือกันแล้วก็ไปน้ำกันอยู่ แล้วโดนอันผู้กิ๊กก็มาเล่นน้ำมากินน้ำ
อืม อืม
แล้วก็นี่ก็ไปพากันไปทางไม่บ่ได้ว่าอยู่กับนี่เขาก็บ่เว้าตือกัน
อืม อืม
อย่างนี้นะมันอดคือบ่จักกันตอนนี้
เออเขาเขาก็ว่าลูกเขยเราเก็บกดหรือเปล่าครับ
กันอาจจะ
ประมาณนั้น
เกตกด
เก็บกดใช่ไหมฮะ
มันหลายปีเนาะ
อืมแสดงว่าเขาคบผู้ชายคนใหม่ในหลายปีแล้วนะประมาณกี่ปี
อันนี้คนที่โขบคนใหม่นี่คนที่สองคนที่แรกกัน มันติดคุกมันนี่มันคนที่บอกอย่างจริง
อืม
อืม
ให้มันละเอียด
คนที่ติดคุกกันมันก็กินยาขายยามากันกับนางนี่แต่ติดคุกนำกันนางอันนี้ออกมาก่อนแล้วก็ออกมานำกันอีก ออกมาได้จักเดือนก็ กิ๊กผู้นั้น ติดจับอีกนางนี่บ่ได้ไป แล้วมาติดผู้ใหม่อีกบัดนี้
อื
คนนั้นพอคนนั้นติดคุก
ม
เพราะนั้นเขาติดคนใหม่อีกบัดนี้นะ แต่กลับมาย่ำกันได้คือเก่า
อ๋อคือ
อยู่นำกัน